สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JaomaeNantarot1991 ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงวันเกิดทั้ง 7 วัน เป็นการดูดวงทั่วไปแบบรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ซึ่งเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย เป็นแบบสไตล์ของแนนเอง ให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละวันเกิดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า มาดูซินะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ9เหรียญ The Hermit The Fool 9เหรียญนะมาบอกว่าตัวคุณนะสามารถนะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ แล้วก็ไม่ง้อใครนะคะ แล้วก็สามารถนะแบบหาเงินด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะ หรือว่าสามารถแบบสร้างฐานะด้วยตัวเองนะคะ มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยด้วยตัวเองนะคะ The Hermit นะมาบอกว่าตัวคุณนะเป็นคนที่เก่งวิชาเก่งวิชานะเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะ สามารถแบบจัดการนะกับปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญนะ เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะ หรือว่าชอบแบบสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะ เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะ เชื่อในเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ The Fool นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่รักอิสระนะ ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ คิดอะไรที่แบบแปลกแหวกแนวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดียเจิดจรัสนะ สามารถแบบมาแบบปรับใช้นะคะในงานของคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ หรืออีกในนึงนะตัวคุณเป็นคนที่มีความแบบมีเสน่ห์มีความเจ้าชู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบถ้าหากคนไหนที่โสดนะก็คือรักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะคะ แล้วก็ส่วนคนไหนที่มีคู่นะชอบไม่เปิดเผยนะเรื่องราวความรักให้คนอื่นรับรู้นะคะ แล้วก็ทำตัวเองเหมือนโสดนะคะ เอาล่ะนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ6เหรียญ10ดาบ Queen of Wands นะคะ Knight of Cups นะคะ6เหรียญนะคะบอกว่าตัวคุณนะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญนะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเสมอนะคะเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีนั่นเองนะคะ10ดาบมาบอกว่ากว่าคุณจะประสบความสำเร็จขนาดนี้นะคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะมีประสบการณ์ทางด้านชีวิตสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เหมือนแบบเจออะไรที่แรงๆมาตลอดนะคะเจออะไรที่สาหัสสากรรจ์มาตลอดนะแต่ว่าคุณก็สามารถผ่านได้ด้วยความเข้มแข็งหรือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งของคุณนั่นเองนะคะคุณก็เอาประสบการณ์หรือว่าบทเรียนที่คุณเจอนี่แหละมาปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันคุณนะทำให้คุณเนี่ยนะระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แบบใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนั่นเองนะคะ Queen of Wands นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นนะแล้วก็คุณนะจะมีความสำเร็จทางด้านการงานนะมีโอกาสที่จะแบบก้าวหน้านะคนไหนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีตำแหน่งงานที่สูงมากขึ้นนะคะส่วนคนไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะก็จะมีชื่อเสียงมีคนแบบ รับรู้นะคะในเรื่องของธุรกิจของคุณเพิ่มมากขึ้นนะหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยนะจะมีโอกาสที่จะขยับขยายนะสาขาหรือว่าขยับขยายชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะส่วนคนไหนที่ทำงานอิสระนะคุณก็จะแบบได้งานที่แบบมากกว่าเดิมนะหรือว่างานเข้ามาเยอะนั่นเองนะคะ Knight of Cups นะบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่จิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีบุคลิกภาพดีนะมีคนเข้าหาเยอะนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่นะหน้าตาดีบุคลิกภาพดีหรือว่าเป็นคนที่เก่งมีความสำเร็จทางด้านชีวิตในระดับต้นๆแล้วนะทำให้นะคนอื่นมองเข้ามาแล้วรู้สึกสดใสสดชื่นนะอยากจะเข้ามาพูดคุยกับตัวคุณนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางตัวดีๆถ้าหากว่าคุณมีคนรักหรือว่าคู่ครองนะคะอย่าไปทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางหรือว่าทำอะไรที่ทำให้คนอื่นคิดมากคิดไกลนะคะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของคนที่เกิดวันศุกร์นะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะเอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างทางด้านการงานนะเป็นยังไงนะคะ ทางด้านการงานนะคุณจะต้องเจออะไรที่แบบว่าหนักๆก่อนนะกว่าคุณจะสำเร็จนะหรือว่าคุณจะต้องเจออุปสรรคมาก่อนที่จะประสบความสำเร็จนะแล้วก็คุณนะจะแบบ ผ่านบททดสอบในเรื่องของงานก่อนนะถึงจะมีความก้าวหน้าก้าวไกลแล้วก็มีชื่อเสียงนะแล้วก็ถ้าหากคนไหนที่แบบเจออะไรที่หนักๆให้อดทนก่อนนะรับรองว่าคุณผ่านไปได้นะคุณจะมีความก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะก็ให้คุณเนี่ยนะแบบอดทนนะรับรองว่าคุณจะได้แบบชื่อเสียงนะแล้วก็มีบารมีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีคนเคารพยำเกรงมากขึ้นหรือนะตัวคุณนะจะมีแบบความก้าวหน้าก้าวไกลทางด้านการงานเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็คนไหนที่แบบยังไม่ผ่านก็ให้อดทนนะรับรองว่านะสิ่งที่คุณอดทนนั้นจะได้รับความสำเร็จแน่นอนนะคะ เอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการเงินนะคะ ทางด้านการเงินนะคุณสามารถบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่รู้ช่องทางในการหาเงินรู้วิธีในการหาเงินนะคะแล้วก็คุณนะจะมีความสำเร็จนะคะทางด้านการเงินเพราะว่าคุณเป็นคนที่ขยันนะคะแล้วก็รู้นะแล้วก็จัดการทางด้านการเงินได้ดีนั่นเองนะคะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จทางด้านการเงินแน่นอนนะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะมาบอกว่าตัวคุณนะ มุ่งในเรื่องของงานนะคะแต่ถ้าหากว่ามีความรักดีๆเข้ามาคุณก็เปิดรับนะคุณจะมีโอกาสที่จะสละโสดสูงมากนะเพราะว่าคุณนะมีคนมาชอบเยอะนะหรือว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นั่นเองนะคะจะมีคนจริงใจเข้ามานะก็ขึ้นอยู่คุณแล้วว่าคุณจะเปิดรับไหมหรือว่าคุณจะให้โอกาสตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักหรือเปล่าหรือว่า คุณจะให้โอกาสตัวคุณหรือว่าตัวคนที่เข้ามาไหมนะคะถ้าหากว่าคุณให้โอกาสคุณก็จะมีโอกาสที่จะสละโสดสูงหรือว่ามีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคนที่มีคู่นะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ คนมีคู่นะคะมาบอกว่านะตัวคุณนะคะมีเรื่องราวนะแบบปกปิดซ่อนเร้นกันอยู่หรือว่ามีความลับต่อกันนะคะเวลาที่มีปัญหาหรือว่าทะเลาะกันเนี่ยนะไม่ค่อยพูดคุยกันนะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานะถึงขั้นแบบว่าเลิกลากันได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาอะไรนะคะตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักเนี่ยนะจะต้องคุยกันนะคะแบบอย่าแบบสงครามเย็นนะคะหรือว่าสงครามเงียบนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอารมณ์เบื่อหรือว่าเซ็งได้นะคะก็ให้เคลียร์กันคุยกันนะรับรองว่าคุณจะหาทางออกแล้วก็เคลียร์ปัญหาหรือว่าจบปัญหาได้แน่นอนนะคะอย่าปล่อยให้แบบว่าปัญหานี้แบบเรื้อรังหรือว่าปล่อยให้แบบอยู่ยาวนานนะคะถ้าหากมีปัญหาให้รีบคุยกันเลยรับรองว่าคุณจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักของคุณได้แน่นอนนะคะ เอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะทางด้านสุขภาพนะให้ระมัดระวังในเรื่องของนะคะไมเกรนนะคะแล้วก็ในเรื่องของนะ ความเครียดนะคะหรือ นะคะเกี่ยวกับ ระบบหายใจนะคะภูมิแพ้นะคะความดันนะคะถ้าคนไหนกำลังเป็นอยู่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะอย่าปล่อยให้แบบว่าแบบ โรคนั้นแบบกำเริบนะคะก็อาจจะเกิดปัญหานะทำให้คุณเครียดหรือว่าวิตกจริตหรือว่าวิตกกังวลได้นะคะดูแลตัวเองดีๆนะคะถ้าหากคนไหนดูแลตัวเองดีนะมีโอกาสที่จะหายขาดได้นะคะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะส่วนคนไหนนะที่แบบไม่มีโรคประจำตัวนะคะหรือว่าไม่ได้เป็นนะคะก็ให้คุณเนี่ยหมั่นออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่ครบ5หมู่นะคะหรือว่าอย่ากินของที่แสลงนะคะก็อาจจะเกิดได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูแลตัวเองดีนะรับรองว่าคุณจะมีสุขภาพที่ดีแน่นอนนะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่าคำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้าง คำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้าง คำแนะนำนะคะมาบอกว่าคนไหนนะที่ทำงานมายาวนานแล้วนะคะคุณจะมีความก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จนะหรือคนไหนที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กนะคุณจะมีความสำเร็จมากกว่าคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่าคนที่อายุมากกว่าคุณนะคุณจะมีความก้าวหน้าโดดเด่นนะแล้วก็มีชีวิตที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็นะคนไหนนะคะที่แบบมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวที่ทะเลาะกันกับคนรักนะ แนะนำให้คุณเนี่ยนะ คุยหรือว่าปรึกษานะคนในครอบครัวก็ได้หรือว่าเพื่อนสนิทก็ได้นะรับรองว่าเขาจะให้คำตอบหรือว่าคำแนะนำที่ดีนะคะคุณจะสามารถหาทางออกได้แล้วก็จัดการกับปัญหานั้นๆได้แน่นอนนะคะแล้วก็ควบคุมสถานการณ์หรือว่าแก้ไขปัญหานั้นๆได้แน่นอนนะคะอย่าเครียดหรือว่าอย่าวิตกจริตหรือว่าวิตกกังวลไปก่อนนะคะให้คุณเนี่ยมีสติแล้วก็มีความรอบคอบนะรับรองว่าคุณจะหาทางออกได้ดีแน่นอนนะอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณนะแบบแก้ไขไม่ได้จัดการไม่ได้นะคะคุณหาคนที่คุณไว้ใจนะรับรองว่าคุณจะหาทางออกได้ดีเยี่ยมแน่นอนนะคะเอาล่ะนะจบแล้วสำหรับการทำนายของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ